ไม่รู้ว่าตามหรือไม่ตามนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ย คนคิงลูกอีเราจะว่าเด้อ มันไม่ใช่ผีอำถ้าผีอำนะผมต้องได้ยินในหูที่อยู่ในรถแล้วหรือว่า พยายามกระดิกนิ้วกระดิกมือจั่งซี้ อันนั้นมันคนละแบบกันเลยถ้าผีอำผมก็บอกว่า ผมก็ต้องบอกว่าผีอำอยู่แล้วไง ก็คือผีอำก็คือที่ผมเคยเว้าให้ฟังอยู่เรือนพ่อน่ะอันนั้นคือมันเป็นลักษณะผีอำ อยากฟังนำหมู่อยู่เดะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในความฝันเลยไง แล้วทีนี้อันนี้ก็คือ ก่อนที่ผมบอกว่าอะไรนะ เออบอกว่า พี่อีกคนที่บอกว่าทำไมไม่สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมก็เลยแบบ เอ้าต้องสวดมนต์นำติอย่างประมาณเนี้ย พอมามาวันเนี้ย นอนอยู่ในรถ อยู่ผู้เดียวด้วยนะ อยู่คนเดียวด้วยนะ <laughs> อยู่คนเดียวด้วยนะ มันจะเป็นฟีลแบบว่า สมมติว่า อันนี้ก็เถียงนามันมันเป็นฟีลแบบทุ่งนาเลยนะ อันนี้ก็เถียงนาผม แล้วมันจะเป็นหลังบ้านที่แบบว่าเขา อันเคยเห็นอันคอกงัวที่เขาเอาอันไม้ปิดแต่ละชั้นแต่ละชั้นบ่ครับประมาณนั้นเลยมันจะเป็นช่องช่องหนึ่งที่ผมแบบ คล้ายๆแบบว่าสิไปเยี่ยวหรือว่าสิไป สิไปอีกหลังหนึ่งที่เป็นเรือนคนเนี่ยล่ะมั้ง มันจับลักษณะบ่ได้แม่นผมก็เลยก็เลยย่างไป ย่างไปไกลเติบแล้วก็มืดแรงตอนนั้นมืดมืด มืด ขนคิงลุกบ่เซาบัดนี้โอ้ บ่ได้ปวดขี้เดะ มันมืดแรงมืดแบบ มืดอะ แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นทุ่งนาเป็นไร่หนึ่งไร่ใหญ่เติบ ที่แบบว่าเขาเขาดุดเขาดุดจากอันไร่น้อยน้อยเป็นไร่ใหญ่จั่งซี้แหมครับประมาณนั้นแหละ แล้วบัดนี้ผมก็เลยสิย่างกลับ ก็เลยสิย่างกลับใกล้สิฮอดเถียงแล้วเดะ ย่างย่างกลับมาจากอั่น อีกอั่นประมาณเถียงเถียงหนึ่งอะไกล แล้วก็ย่างกลับมาสิฮอดเถียงแล้วหม้องที่ว่าอั่นมันเป็นอั่นรั้วคล้ายคล้ายอั่นรั้วอั่นเพิ่นเอาไว้อั่น อั่นล็อกล็อกงัวจั่งซี้แหมครับแม่นฮอดนั้นปึ๊บ บัดนี้ ฮอดพอฮอดนั้นปึ๊บ ก็เลยเห็นเงา ผมก็เลยเห็นเงา เงา เงาลางๆดอกก็เลยเห็นเงาแบบ ยืนอยู่อั่นยืนอยู่คันแทนาเลย ใกล้สิเข้าเรือนแล้วก็เลยแบบมันห่างตามันเห็นอันนี้ในความฝันเลยเดะเป็นตุเป็นตะแรง ก็เลยก็เลยหันไปอื้อแม่นบ่วะ จั่งซี้แหมด้วยความแบบฟ้ามันก็สลัวสลัวเนาะมันเป็นคล้ายคล้ายอั่นอิหยังเกาะ พระจันทร์เต็มดวง ก็เลยหันไปอื้อแม่นบ่วะ ก็เลยแบบ ก็ยังสิย่างเข้าไปเบิ่งอยู่เดะย่างย่างบ่ไกลดอก ก็ก็ กลางกลางอะประมาณกลางกลางก็เลยแบบอื้อแม่นแล้วล่ะจั่งซี้ก็สิก็เลยสิหันหลังกลับผมก็เลยสิหันหลังกลับบัดนี้ก็เลยก็เลยสิแล่นมันเป็นคล้ายคล้ายแบบตะคริวกินขาเลยคล้ายคล้ายแบบ ตะคริวกินขา เป็นเป็นตะคริวกินขาแล้วแบบว่าสิแล่นบ่ได้สิแบบซั้นมัน ผมไม่ได้แบบไม่ได้พูดเล่นนะดู <laughs> บัดนี้ กำลังสิแล่นแล้วก็เลยกำลังสิหันหลังบัดนี้จั่งใดจั่งสิ พอพอผมหันไปขนหัวลุกเลยอะ กำลังกำลังสิกำลังสิหันหลังอั่นแล่นเข้าเถียงก็คือแบบว่า ถ้าแล่นเข้าเถียงได้ปึ๊บเอออันนี้คือเขต เขตผมแล้วสิเข้ามารุกรานอิหยังบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีแต่ว่าอันที่ผมเว้าไปเนาะก็คือแบบถ้าผมออกมาถ้าผมออกมาในเรือนในบ้านที่บ่แม่นเขตเจ้าของแล้ว จั่งซี้ คือเพิ่นสิสิแล่นมาใส่เราอย่างเดียวแต่พอแบบว่าเราเข้าฮอดเขตเจ้าของแล้ว เลาก็ไปจั่งซี้แหมแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มาลักลักษณะแบบว่าแล่นใส่เลยเดะแล่นใส่จั่งซี้ผมก็ผมแล่นบ่ได้บัดนี้ผมก็เลยล้ม ก็เลยล้มลงก็คือ ฟีลแบบคนตะคริวกินขาน่ะมันไปไสบ่ได้น่ะ บัดนี้ผมก็เลยอั่น คิดคำอั่นคิดคำอั่นที่เพิ่นบอกว่า เอ้าคือบ่ คือบ่สวดมนต์อิหยังจั่งซี้นะผมก็เลยอั่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจั่งซี้เลยเดะ จนว่าจบ จนว่าจบเขาเจ้าก็ถอย เป็นเด็กคล้ายคล้ายเป็น เด็กน้อยกึ่งกึ่งผู้ใหญ่ดอก เป็นรุ่นแบบว่าคล้ายคล้ายน่าจะประมาณ ม. สอง ม. สามที่แบบว่า กลาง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 วัยรุ่นน่ะเนาะประมาณนั้นแหละผมก็เลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจั่งซี้เลย เลาก็เลยถอย ถอยจนว่าผมท่องจบแล้ว พอผมท่องจบจบปุ๊บ เลาก็สิแล่นมาใส่ต่ออีกผมก็เลยแบบอิติปิโสภะคะวะโตอิหยังซี้ จนว่า จนว่า ก็ท่องบ่เบิดดอกประมาณแบบคล้ายคล้ายแบบเปิดหัว อิติปิโสภะคะวะโตอะประมาณเนี้ย เลาก็เลยเลาก็เลยกลับไปหม้องเก่านั่นล่ะผมก็ท่อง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 ไปแล้วก็กลับไปหม้องเก่าแล้วก็นอนลงง่วมหน้าลงเดะง่วมหน้าลง แล้วก็จั่งแบบว่าค่อยค่อยหายพึบไปจั่งซี้แหมครับ ค่อยค่อยหายจากที่ อั่น เลานอนง่วมอยู่นั่น แล้วก็ค่อยค่อยหายไป พอหายไปปึ๊บผมก็เลยแล่นเข้าเถียงเข้าเรือนเลย ผมก็เลยตื่นบัดนี้ แต่ว่ารอบนี้มันเป็นตาย้านไง ตาย้านที่แบบรู้ รอบนี้มัน มันแล่นมาใส่อะ แต่ว่าปกติน่ะก็คือแบบว่าค่อยค่อยขยับเข้ามาหาเราซื่อซื่อ พอสมมุติว่า สมมุติว่า อั่น แต่ฝันปกติก่อนที่มาฮอดมื้อนี้เนาะ อย่างสมมุติว่าผม อั่น อั่น ออกไป ออกไป อั่น จากรั้วพ่อจั่งซี้ เข้าโรงรถ แต่พอ แต่พอผมสิย่างกลับหั้นติ ก็เห็นคนแบบยืนอยู่ อั่น อีกประตูหนึ่งแหม อันนี้สมมุติเดะ สมมุติว่าเห็นอีกประตู ประตู ประตูหนึ่งจั่งซี้ พอผมสิเริ่มย่างเข้าเรือน ก็เริ่มค่อยค่อยขยับขยับมาที่แบบว่าบ่ได้แบบพุ่งแล้วแล่นมาใส่เราจั่งซี้แหม แล้วแต่ แต่ในความที่แบบว่าพอเราขยับอะขามันสิชาอิหยังประมาณนี้แบบขาจังอะ พยายามที่แบบว่าลากขาเจ้าของเพื่อจะเข้าเรือนให้มันพ้นจากรั้วน่ะ พอพ้นจากรั้วเขาก็ไปอิหยังประมาณนี้ นอนกับใครคืนนี้ <laughs> พ่อไม่อยู่ น่าจะนอนกับแม่นั่นแหละ แต่ว่า แล้วผมมากับโรงแรมอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ค่อยเป็น แต่ว่ามัน เนี่ยฝันอันเนี้ยอยู่นำคนหลายก็ช่างก็เป็น แต่ว่านอนคนเดียวไม่เป็น สวัสดีหมูหน้าบวมแม่นครับผมอ้วนนี่ล่ะ พระอยู่ไสผมไม่เคยเป็นไงแต่ว่า แต่ว่าที่ผมไปเที่ยวน่ะ มีเรื่องเล่า อันนี้แต่ว่าผมไม่ผมไม่ได้เจอแม่เขียวเป็นคนเจอ อันนี้ก็ตาอันนี้ก็ตาย้านอยู่ คือว่าคือวันนั้นผมมีโอกาสไปเช่าพูลวิลล่าสองมื้อ ราคาถูก พักได้สิบคน พักได้สิบคน แล้วก็ ราคาประมาณหกพันเก้าถูกๆเลย อยู่พูลวิลล่าพัทยา เป็นคล้ายๆหมู่บ้าน แต่เขาทำเป็นพูลวิลล่า ทางเข้านู่นนี่นั่นก็ ก็ก็ ก็แบบนั้นแหละ มันมันก็บ่ได้เป็นตาย้านหรอกก็ก็เข้าใจอยู่ว่าพูลวิลล่าเนาะมันแม่นหมู่บ้าน ไปคืนแรกเลย แม่สมมุติว่า สมมุติว่า ทุกคนเบิ่งผมนี่คือหน้าบ้านเนาะ เบิ่งผมนี่คือหน้าบ้านที่ว่าจับโทรศัพท์เบิ่งนี่คือหน้าบ้าน แต่ว่าประตู ประตูนั้นสิอยู่ข้างในอีกเด้ คือคือหน้าประตูอ่ะมันจะเป็นกำแพงกั้น มันจะเป็นกำแพงกั้น แล้วก็ลงจอดรถ แล้วก็เปิดประตูเพื่อจะเข้าไปอีกประตูในบ้าน พอเข้าประตูไปปุ๊บ ขวามือสิเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำคู่กับ ห้องนอน แต่ว่าห้องน้ำกับห้องนอนแม่น่ะมันสามารถคนนอกเข้าได้คนในห้องเข้าได้แต่ว่าต้องล็อกคนละมุมอย่างประมาณเนี้ย พอออกซ้ายมา ก็จะเป็นห้องโถงเป็นครัว แล้วก็สิมีประตูครัวออกอีกข้างๆ ก็คือสามารถสามารถเปิดจากหน้าบ้านห้องครัวเนาะมันมันต่อกัน เปิดได้ แต่ว่าผ้าม่านข้างล่างอ่ะมีครบทุกอันไม่มีแค่บานเดียวก็คือบานนั้น บานครัว บ่มีเลย แค่วันแรกอ่ะคือ ก็พูดแบบบอกโทรศัพท์เนาะ สิคือโผล่มาแค่หัวน่ะไม่ได้แบบว่ามาทั้งตัวอะไรเงี้ยก็ตกใจเนาะพากันตื่นหมดนี่ งงแห้งเด้อ เข้าผิดบ้านแล้วก็โพดแต่หัวมันนี่อย่าหาเฮ็ดเด้อ ขอร้องหลายๆ มันก็ตื่นตัวเนาะคนหัวตะเข้ามาเนาะมาแต่หัวคนจีนเนาะ พูลวิลล่าพัทยาเจอเหมือนกัน ใช่แล้วทีนี้ แล้วบันไดชั้นสองอ่ะ เป็นคล้ายๆเอ่อบ้านตำนานบันไดแดง คือกันเลยแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่แค่มันวนขึ้นซื่อๆวนขึ้นนิดเดียว สมพอวนไปปุ๊บ บันไดขั้นสุดท้ายเห็นบ่ข้างเทิงพอวนมาปุ๊บมันจะ มันจะหันหน้าออกทางหน้าบ้าน แม่นหันหน้าออกทางหน้าบ้าน เอ่อห้องสมมุติว่าเฮาเฮาขึ้นบันไดไปแล้ว หันหน้าออกทางหน้าบ้านเนาะเป็นกระจก ซ้ายมือน่ะก็สิมีอีกห้องนึง อันนั้นก็เป็นเป็นห้องน้ำคือกันแต่อันเนี้ยห้องดีน่านอน แต่พอไปห้องทางขวาปุ๊บ พอไปห้องทางขวาปุ๊บ เปิดไปห้องใหญ่มีทีวีมีนู่นนี่นั่น ห้องน้ำซ้ายมือ ทางอันทางหน้าบ้านล่ะมันจะเป็นห้องน้ำซ้ายมือ มันสิเฮ้ย
คนละคนคนละ
ตกใจเบิด
เอาอะไร
กำลังเว้าเรื่องผีอยู่
มันบอกพื้นคน ไม่ตกใจแห้งค่ะแท้
บัดนี้ บัดนี้ มันจะเป็นช่องน้อยๆ เป็นทางลึกเข้าไปก่อน
ไปไม่ได้อะ
แล้วก็เป็นห้องน้ำอะล่ะเป็นเป็นทางลึกเข้าไปก่อนแล้วมันจะมีห้องห้องอาบ แล้วก็มีมีอ่างแต่พอแต่พอเรามันจะมีอันผ้าม่านกั้นอยู่ผมก็เลยเปิดผ้าม่านออก
ใครบอกให้ร้อยกระจก
ช่อง ผมก็เลยอันส่องเบิ่งอยู่ใน ในห้องนอนแต่พอมันดูเข้าไปข้างในมัน
อ่านชื่อด้วย
คือห้องนั้นมันมันบ่ได้แล้วมัน
เอาอังสิบอก
มันเป็นตาย้านจั่งซี้แหม
ขยับโต๊ะออกมาชีดให้มันเป็นทางเดินทางหนึ่งจังซี่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอากระเป๋า ทางพุ่นอ่ะเอาไปชีดติ้มพุ่นเบิดขยับโต๊ะเข้ามาให้มันเป็นทางเดินทางเดียว
แม่น มันเป็นมันเป็นตาย้านแต่ว่าสองวันอ่ะผมนอนอยู่หน้าโซฟาหน้าทีวี
เอาออกพุ่นไหม
ห้องโถงสองวันเลยไม่กล้าไปนอน บ่กล้าไปนอนอีหลีแล้วทีนี้แม่น่ะฝัน ฝันฝันบอกว่า
ไม่งั้นเต้ก็เอากระเป๋ามาไว้ตรงนี้นี่ให้หมดเลย
ผีฝรั่งเลย ผีฝรั่ง
กระเป๋ากับลังอ่ะไม่มีทางเดิน
ที่แบบว่าแม่น่ะเลาก็แบบเลาบ่ได้หลับตอนนั้นเลาบอกว่าเลาบ่ได้หลับ
หิวหิว
เลาอะเป็นคนมีเซนส์นิดนึงเลาบ่ได้หลับ
ยาเลย
แล้วเลาเห็นอะปลายเตียงนะอยู่มุม
ปวดเลย
มุมห้องเป็นคล้ายๆแบบคนคือจั่งคนแบบ
มันมียา
หมอบอยู่จั่งซี้แหมคือจั่งคนแบบหมอบอยู่แต่พอ แต่พอแบบ
เอเล่อยู่
แม่เลาก็บ่กล้าลุกไปเปิดไฟบ่กล้าเอิ้นพ่อเพราะว่า มันเป็นเตียงใหญ่
ได้อยู่
พ่อนี่น่ะ
เนี่ยเขาว่าโหลดก็มาลั่งบ่ได้อยู่ยะยะอยู่ตาย
นอนนอนอยู่เตียงเตียงเตียงคล้ายๆแบบเตียงเสริมเป็นเตียงน้อยน้อย
อยากมันมีเรื่องมังใครอ่ะ
โอเคนี่
ของพี่ปอ
ฮะ
จังไดเราก็ไปเปลี่ยนอยู่นอกเสื้อบ่ อืม
เป็นเป็นเตียงเสริมแม่เลาก็เหลียวเห็นอยู่แต่ว่าแม่เลาบ่แม่เลาอั่นปากบ่ได้เลาย้าน เลาย้านบัดนี้ เลาก็เลยอั่น เลาเลานอนจั่งซี้แหละเลาก็แบบคล้ายๆแบบเบิ่งจั่งซี้นะ แล้วปลายเตียงอ่ะมันเป็นกระจกตรงเลย
เสียบปลั๊กแบต
ตรงกับอั่น
เอามา
แม่เลานอนอยู่ แล้ว
คือว่าเสียฟัง
แล้วก็สิมีตู้ดำดำทึบเลย แล้วเราเห็นเราเห็นแบบว่าคือคือตู้ก็เปิดเองจั่งซี้แหมตู้เปิดเองข้างหนึ่ง
เพื่อเสียบปลั๊ก
แล้วซื่อซื่อก็
เอาไปใส่
ไม้แขวนผ้าอยู่ในราวคือติงได้อิหยังประมาณนี้แหมแล้วก็คือแอร์แอร์ก็บ่ได้ตรงกับตู้ที่จะแบบว่าเฮ็ดให้ติงได้ จั่งซี้เลาก็เลยย้านบัดทีนี้ ผมอะนอนอยู่อั่นอยู่หน้าโทรทัศน์ ตอนนั้นคืออันนั้นก็คือย้านคือกัน แต่ว่าหลับไปแล้วบัดนี้เราเลยเราเลยตัดสินใจแบบลุกมาแบบเปิดไฟแล้วบ่ได้เบิ่งคือเปิดออกมาก็เลย เออสิหลอกเจ้าเด้อเบิ่งโลด
บ่อย่างคันนอนหลายคน
เปิดโจ๊กให้เด้อมันคือหนามบ่ลงโลกบ่ได้สู ไฟเหลืองบ่ได้
เราก็เลยเปิดออกมาก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเราออกมาก็นึกว่าเราอั่นออกมาเบิ่งแบบว่า
สีไฟแต่ละมื้อบ่คือกันจักมื้อ
คือเปิดอั่นโทรทัศน์ดังแท้จั่งซี้นะ แล้วพอเราออกมาเลยเราก็บ่นอนเราบ่ให้ฟังแต่ว่า
หิวข้าวอ่ะ
แต่ว่าในความฝันของเราที่ที่เราบ่ได้เห็นกับตานั้นเราบอกว่า ฝรั่งทางไหนบุ อยู่ปลายเตียงแล้วก็แบบว่ามาซี้หน้าจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าภาษาเขาล่ะแล้วแล้วแล้วก็ บ่รู้ว่าเขาเว้าอิหยังมาซี้หน้าด่าจั่งซี้เออนี่ก็ไปอั่นจับหมูยอไปไปจับหมูยอแล้วก็ไปอั่นทุ่มน้ำทุ่มน้ำแบบว่าเทิงจับเทิงจุ่มอิหยังจั่งซี้นะอยู่อยู่สระ
ปิดได้เต้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออก
อยู่สระจั่งซี้จนแบบว่าจนขนคิงลุกจั่งซี้เลย บัดทีนี้ เพราะอันสิพากันนอนนั่นมื้อที่สองแล้วก็เข้าไปอาบน้ำจังซี้แล้วก็เลยเอาผ้าขนหนูอะไปอั่น
ของมึงหยัง
ปิด ปิดกระจกไว้งุ้มกระจกไว้เลย มื้อที่สองออกมาบัดนี้
โอ้ย มึงเป็นแมวมึงยังวุ่นวาย
ผัดมื้อที่สองมาที่นี่ พากันออก
สปีกไม่เพราะเลยอ่ะ
พากันออกมานอนอยู่หน้าโซฟาเบิดทุกคนเลย
น้องลีน่ามามาสอนที่ไหน
เบิดเลย
มีคนอะไร
จีนก็มาฝรั่งก็มาแม่นเมื่อนั้นคือแบบว่า
ใช่ไง
มันเป็นเมืองพัทยาไงมันต้องมีทุกรูปแบบ
บล็อกเลย
นี่นี่มีคนอยากบอกอยู่คนนึง
พี่เต้
อ่า
พี่ปูเต้
ไปเซเว่นให้หน่อย สั่งอยู่ในเนี้ย รู้จักเต่าหยับโลกไหม จะเอามาใส่รองเท้า แล้วก็
นี่ดิ
แล้วก็ไปหาอันนี้มา
เอามาพร้อม
ฝากน้ำฝากน้ำที่ฝากพี่ปีน้ำเนี่ย
มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นแท่งใหญ่ อีกอีกข้างหนึ่งมัน มันจะเป็นอันเนี้ยก็เขาเอิ้นหยังก็
ลานี่ก็มาแล้วค่ะทุกคน
ขีดทางตาไหม
พี่ฟอร์ดมาแล้วค่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆมันจะไม่ใช่คล้ายๆอะไรเนอะแต่ว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นซอแบบเนี้ย
อะไรเนี่ยผม ยังไม่ได้เติมครับ
เอาหวีหางไว้ในกระเป๋า
อ๋อเมื่อกี้มาแค่ลองพื้น
แล้วถ่ายรูปให้ดูก็ได้
มาแค่ลองพื้นกับสีหน้าครับตา
เอาไปหลายๆโลดว่ามันแพงอยู่อันละร้อยกว่าบาท
ไอในกระเป๋าพี่มีหวีหางไหม
แมน
เอาไปเผื่อเลยพันหนึ่งน่ะ
นิวเยียก็กำลังเร่งแล้วค่ะนิวเยียแบบว่า
ไอในกระเป๋าพี่มีหวีหางไหม
ใส่อุปกรณ์ทุกโครงแล้วค่ะตอนนี้
พัทยาขึ้นชื่อว่าแมนมีคนตายบ่ลูก อันนั้นก็คิดอยู่เด้ พากันคิดอยู่แต่บ่กล้าถามมันแม่บ้านก็อยากถึงว่าเก็บห้องมื้อสุดท้าย
Yes.
ล่าท้าผีมาก จริง จบแล้ว
ไม่โอเค
บ่กำลังขนลุกเลย
ไม่โอเค
อะไรนะ
ถ้าไปเตียงตรงกับกระจก ต้องหาอะไรมาปิด
ทิฟฟี่ใช่ไหมพี่ฟอส
ตาย้านอยู่เด้
ทิฟฟี่ครับ
ดูพี่ท็อปเซ็ตผมแล้วมาดูน้อง
Yes แผงสีชมพู
ว่าจะพาลูกสาวไปพักไม่ต้องเลือกดีๆนะครับไม่ต้องเลือกดีๆรีวิวกับ กับที่เขาโปรโมทมัน มันอาจจะ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ย
ต่างกันนิดนึงแต่ถ้าเรา
มันสลัด สลัดมันฝรั่งอะอร่อยมาก
เราไปหาพักเองดีกว่า
มันจะมีทุกเซเว่น
เนี่ยอย่างวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเหมือนมีผีตัวหนึ่งมาสัมภเวสีวนเวียนอยู่กับผมตัวเนี้ย
อุ้ยแรงมาก
ทุกคนดูผู้จัดการไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้น
<laughs> ดีค่ะทุกคนดี สิว่าผีอย่างกรคะ ทำไมแบบเป็นคนอ้วนขึ้นเยอะเลยอ่ะอุ้ยเหมือนพ่อว่าจริงอ่ะ โอ้อ้วนขึ้นเยอะมากเลยอ่ะอ้วนแบบว่าไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะ
ก็กินเนาะ โอ้
อ้วนมากอ้วนเหมือนพี่นาเดียวเลยนี่
มาเบิ่งเจ้าของ
ผอมลงแล้วค่ะตอนนี้ลงของน้ำมาเมื่อกี้ลงไปสองโลพอค่ะ
อย่ามาผอมมีหยัง โอ้
เราฟังใน The Ghost โอ้ยน้องเป็นคนย่านผีหลอกเองแล้วกับมโนเว่าเรื่องเองพี่น้อง
ไม่
ต้าวหยองเป็นคนที่กลัวผี เรื่องว่าเป็นผีนักเองให้เป็นผีได้
เป็นอย่าง บ่ดีบ่
อีอย่างเวล เวล มาเร็วๆพี่โลกเวล
มันเป็นยังไง
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเวล
พี่เราไปหาข้าวกินปะ
น้องเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว แต่เขาแบบว่าเวลามีเรื่องอะไรหลอนๆนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราว เป็นตุเป็นตะที่จริงแล้วแบบว่ามันก็แบบว่าได้มีอีหยังเลย
แรงหนาแสงสีอย่าง
วันนี้เล่นอยู่ตะวันแดงพิษณุโลกครับ มาเจอกันได้เลยครับ คืนนี้แม่จินอนบ่หลับ <laughs> ก็หลับบ่ครับ ไม่ผิด แม่วันนี้ไม่รู้ว่าพ่อจะมาทันไลฟ์ไหมนะครับ ถ้าพ่อมาทันน่าจะได้ไลฟ์พ่อมาไหมครับ
น่าจะไม่หรอกเพราะพ่อไม่ได้
สวัสดีครับพ่อการสวัสดีครับ
พ่อไม่ได้ขึ้นกับเรา
ไม่เห็นพ่อว่าจะไปถ่ายละครไงก็คิดว่าน่าจะแบบว่า
ก็นั่นแหละ พ่อน่าจะไม่ได้มาหรอก
หรืออาจจะตามไปเชียงใหม่หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจจะบินพรุ่งนี้
อาจจะตามไปเชียงใหม่ พี่แม็กหาเรื่องพีค
เอาเราไปเชียงรายก่อนไม่ใช่หรอ
<laughs> ไม่ใช่พรุ่งนี้เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ที่คน
แต่มันเหมือนจริงพี่แม็ก ไม่ได้ฟังว่าน้องเล่าถึง